ท่วมทุกปีครับคือฝนตกหนักที่ขอนแก่นแล้วก็คือตอนตอนนี้ทาง ทางเอ่อเรียกว่าเทศบาลนะครับเขาก็กำลังขยายท่ออยู่ ซึ่งซึ่งคือพอดีว่าที่นาข้างหลังตอนนี้มันถูกถมที่ใช่ไหมครับทำเป็นโอเค เอ่อหมู่บ้านหรืออะไรเงี้ยครับตามความเจริญเนาะแล้วก็พอที่นามันมันไม่มีน้ำให้ระบายออกไปตรงตรงนาอะไรเงี้ยมันก็เลยหมู่บ้านมันก็เลยค่อนข้างที่จะขัง แต่ว่าแป๊บเดียวครับสองสามชั่วโมงก็หาย
บ้านเสียหาย
ไม่ไม่ไม่เข้าครับเพราะว่าบ้านยกสูง
เอาแล้วเรากันไว้แล้วตั้งแต่เจอครั้งที่แล้ว
ใช่ใช่ไม่ยกยกสูงมาตลอดแล้วใช่ครับ
อยู่แล้วตลอด
ก็เลยโชคโชคดี เพราะทุกหลังที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นก็จะรู้หมดเลยว่าแบบ
รวมแล้ว
ก็ยกยกสูงกันหมด
แต่งูเงี้ยวเกี้ยวขอ งูเข้าบ้านแม่แก้วบ่อย
ครับแม่ก็จะทัก
ๆ
ให้คน
ตี
ให้คนไปตีเลข
แต่ก็ถูกนะแม่แก้วถูกบ่อย
บางคนก็ตีถูกบางคนก็ตีไม่ได้
วันวันนี้เข้าบ้านยังคนจะได้
ไม่มีเลยครับ
ให้แม่แก้วถ่ายดู
ยังไม่มีครับ
แต่น้องว่าตอนนี้มาพายุเข้าท่วม
จริง
กำลัง
อีสานครับหรือว่า
มันมาหลายลูกปีนี้เป็นแบบ
มา ครับ ครับก็ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่กำลังประสบอุทกภัยตอนนี้นะครับผมก็ ดูแลกันครับอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือครับแล้วก็ที่สำคัญ อยากให้ทุกคน รักษาชีวิตเป็นสำคัญเป็นหลักนะครับข้าวของสิ่งของมีค่าบางอย่างก็ถ้า สูญเสียไปก็ หายใจเข้าหายใจออกครับทำใจมานิดนึงครับผมอย่างน้อยเราก็ยังมีคนข้างๆยังมีชีวิตยังมีอะไรอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
จะได้ไม่ท่วมอีกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ผมว่าคือหมู่บ้านผมอ่ะเอ่อ ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงการส่งจดหมายไปเอ่อ แจ้งหรือว่าร้องขออะไรเงี้ยครับแต่ว่าสำหรับใครที่แบบเอ่อโหมันแบบ ไม่ไหวแล้วหรืออะไรเงี้ยผมว่าจริงๆก็ต้องขออาจจะขอความช่วยเหลือหรืออะไรเงี้ยครับจาก เอ่อคนที่เกี่ยวข้องหรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยครับแต่ผมเข้าใจนะเรื่องเอ่อการ จัดสรรงบประมาณนะครับ เอ่อ มันมันมีมันมีระยะเวลาของมัน ก็จริงๆก็ เอ่อเรียกว่าอะไรครับก็ก็ต้องดูด้วยว่าเอ่อ อะไรเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับ